อะไรเงี้ยมึงมานี่เลยมานั่งกับกูตรงนี้
ขู่เลย
ใช่ค่ะ
ใช้กำลังเลยไหม
ก็
ไม่ไม่
ถอดแล้วพอก็เสร็จแล้วเขาก็ให้หนูไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้ป้องกันอะไรด้วย
ไม่ค่ะเขาบอกว่า ขออีกสามหมื่นหนูบอกว่าหนูจะเอาไว้ไปประกันตัวแฟนก็บอกก็ยังเหลืออีกสามหมื่นไง
พี่ครับตอนนั้นตอนนั้นที่เรา <coughs> โดนนะตอนนั้นนะความรู้สึกของเราเราเรายอมต้องยอมอย่างเดียว ไม่มีทางเลือกอื่นถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเราไม่อยากให้แฟนเราติดเรา ไม่คือทำอะไรก็ได้คือให้แฟนเราหลุดค่ะ
อืม แต่ณณถึงขั้นตอนเนี้ยพี่ก็มองว่ามันมันน่าจะเกินไปแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็คือ
แต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ ก็คือเราเครียดเรากินไม่ได้นอนไม่ได้
ใจครับ เพราะว่าการกระทำความผิดเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นตำรวจหรือไม่ได้เป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นใครหรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานไหนถ้ากระทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันครับ.